ชาวบ้านสระเพลงสุดทนปลูกกล้วยอ้อยกลางถนนถนนพังหลุมลึกวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกชาวบ้านข่าวสาร Kuntook Jumnong ชาวอบต.สูงเนินสุดทนถนนสายบ้านสระเพลงหมู่ที่สองตำบลสูงเนินพังเป็นหลุมเป็นบ่อ ร้องเรียนไปเป็นปีไม่แก้ไขวอนหน่วยงานช่วยแก้ไขด่วนชาวบ้านขับขี่เกิดอุบัติเหตุและรถพังสุดทนนำอ้อยกล้วยมาปลูก
นี่นะคะ สภาพถนนบ้านสระเพลงนะคะ ที่วอนหน่วยงานราชการ เพราะเกิดอุบัติเหตุหลบหลุมชนกันหลายรายแล้วค่ะ วอนหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ ช่วยเหลือ ชาวบ้านด้วยนะคะ ถนนเละมาก ค่ะ อันนี้ตลอดเส้นทางเลยนะคะ สภาพถนนนะคะ สงสารรถสัญจรไปมาไหมคะ ค่ะ จนแบบวิ่ง อันนี้ถนนเข้าหมู่บ้านนะคะ ดูถนนค่ะ ดูหลุมนะคะ หลุมลึกมากค่ะ แล้วดูสภาพดูสงสารคนสัญจรไหมคะ ค่ะ ฝุ่น ค่ะ กลัวเดินทางไปถึงโรงพยาบาลนี่เราตายพอดีถ้าป่วยมานะคะ คอหักคอขอน อยากจะเป็นโรคตายก็คอหักตายก่อนนะ ดูทางมีแต่หลุม ดูสภาพหลุมนะคะ หลุมลึกมากค่ะ นี่คือถนนทางเข้าหมู่สองบ้านสะเพงนะคะ นี่ทางเราไปโรงพยาบาลไปตลาดนะคะ ดูสภาพเส้นถนนก่อนว่า พวกเราลำบากแค่ไหนดูหลุมสิคะลึกมากนะคะ ไม่รู้จะหลบไปทางไหนค่ะ ดูดูนะคะ คือสภาพถนนมันหมดอายุการใช้งานแล้วก็อยากให้หน่วยงานราชการ ที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้เห็น และได้ช่วยนะคะ ได้ช่วยเหลือชาวบ้านได้ช่วยเหลือ ผู้สัญจรไปมาเส้นนี้เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นหลัก ผ่าน มิตรภาพมาถนนสายยี่สิบสี่อะค่ะ ดูสภาพถนนนะ คือ มี แต่หลุมอะค่ะ แล้วก็หลุมลึกมากนะคะ ค่ะ อันนี้เส้นหลักออกจากสะเพงไปสายยี่สิบสี่ อันนี้เส้นกลางบ้านนะคะ เดี๋ยวมีอีกเส้นหนึ่งเละกว่านี้ค่ะ ขาดการเหลียวแลนะคะ